สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมก็วันนี้มาทำ คลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่อง เป็ดขามใหญ่เพราะว่ามีน้องๆ เอฟ ซี ขอกันมาเยอะมากไม่ว่าจะเวลาผมไลฟ์สดก็จะถามกันแล้วก็ เวลามีคอมเมนต์มีอะไรเข้ามาเนี่ยก็จะถามกันว่าพี่พี่รู้จักเป็ดขามใหญ่ใช่ไหม นี่ครับโชควัฒน์พันกว้าง คนนี้นะครับคนที่ยังไม่รู้จักก็ดูนะครับผมนี่นี่คือ เป็ดขามใหญ่ที่เขาเรียกกันนะครับเป็ดขามใหญ่หรือชื่อจริงคือโชควัฒน์พันกว้างอ่ามีคนถามผมมาหลายคนแล้วแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องเป็ดขามใหญ่ที่ผมเจอมา ก็คือผมจะเอ่ยขั้นต้นก่อนเพราะว่า ต้อง ขอโทษด้วยสำหรับอ่าแล้วก็แสดงความเสียใจสำหรับ เป็ดขามใหญ่และครอบครัวด้วยนะครับเพราะว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าเนื่องด้วยคนที่เขารู้จักเนี่ยให้ผมทำคลิป เกี่ยวกับอ่านิสัยใจคอการพบเจอแล้วว่าพี่พี่อ่าพี่เป็ดเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยให้เราให้ผมทำผมก็จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนอื่นที่ว่าผมจะ เล่าถึงเป็ดขามใหญ่นี่ผมขอเล่าเรื่องก่อนเพราะว่าตอนนี้ เป็ดขามใหญ่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว ปีที่แล้วใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแล้วก็เป็นข่าวดังมากของอุบลราชธานีนี่นะครับถ้าเข้าไปดูในถ้าเข้าไปดูในอ่า แอปแดงก็แล้วก็ พิมพ์ว่าเป็ดขามใหญ่ปุ๊บแล้วค้นหาก็จะขึ้นเลยนะครับนี่เป็ดขามใหญ่ นะครับมีนัดดวลกันสนั่นเมืองนะครับที่กาดพญายอร้านอุบลราชธานีปีนั้นมีแต่ข่าวของ เป็ดขามใหญ่ทั้งนั้นนะครับผม นี่นะเป็ดขามใหญ่ คือดังมากนะครับแล้วก็ ดวลกันสนั่นหวั่นไหวเป็นร้อยร้อยนัด นัดดวลกันแล้วก็ มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นต้องขอแสดงความเสียใจด้วย คือปีนั้นใครจะบอกว่าไม่เคยฟังข่าวนี้เป็นไปไม่ได้เพราะว่าดังมากในอุบลราชธานีที่ ดวลกันแล้วก็ คือแรกเริ่มเดิมทีเลยที่ผมเจอเป็ดขามใหญ่เนี่ย เป็ดเนี่ยน่าจะโดนคดีเกี่ยวกับชีวิต โทษยี่สิบห้าปีแล้วก็ มีหลายคดีแต่ที่ผมเจอ คือเป็ดได้อภัยโทษมาหลายครั้งแล้วได้อภัยโทษมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ เหลือโทษอีกไม่มากนะใกล้พ้นโทษแล้วแล้วเจอกับผม ผมเนี่ยย้ายพฤติการจากเรือนจำกำแพงเพชรมาที่อำนาจเจริญ แล้วก็เป็ดก็ย้าย ระบายจากอุบลราชธานีมาอำนาจเจริญ แต่การย้ายระบายของอุบลราชธานีนั้นก็เหมือนกับย้ายทิ้งแหละเพราะว่าเขาจะเอาพวก คนที่แบบ ไม่ดีคนที่มีชื่อหรือคนที่เขาไม่อยากจะเอาไว้อะถ่ายทิ้งออกมาเอามาไว้ที่อำนาจเจริญก็ย้ายมาประมาณ รวมทั้งหมดอะอุบลย้ายประมาณสองร้อยกว่าคนนะแต่ได้ทยอยย้ายมาทีละร้อยทีละห้าสิบทีละร้อยอะไรแบบเนี้ย ก็ย้ายมาเรื่อยๆแหละแต่ชุดเป็ดเนี่ยน่าจะย้ายมาก่อน แต่ผมมาไปอยู่เรือนจำมาผมย้ายไปก่อนเป็ดนะไปอยู่อำนาจเจริญแล้วผมก็ อยู่ได้สักพักหนึ่งก็เป็ดก็ย้ายมาแล้วก็ มีโอกาสได้รู้จักกัน เป็ดอะอุปลักษณ์นิสัยอุอานี่อุปลักษณ์นิสัยเป็ดเนี่ยคือว่าเป็นคน พูดน้อย ไม่ค่อยวุ่นวายกับใครเงียบขรึมแล้วก็เวลาขึ้นห้องเนี่ยเพราะว่าผมเคยมีโอกาสเนี่ย ได้นอนห้องเดียวกับเป็ด ได้นอนห้องเดียวกับเป็ดได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันประมาณหนึ่งเดือนบนห้องแต่ว่าข้างล่างเนี่ยรู้จักกันมาประมาณ สองปีนะได้ได้ได้ใช้ชีวิตสองปีสองปีกว่าได้มั้งก่อนที่ผมจะปล่อยออกมาเพราะว่าผมย้ายไปอยู่ที่นู่นประมาณสี่ปีกว่า เป็ดน่าจะ ย้ายตามผมไปที่หลังประมาณปีหนึ่งได้จะอยู่ด้วยกันประมาณสามปีสามปีกว่า เป็ดเป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งวุ่นวายกับใคร แล้วก็เป็นคนที่พูดน้อยแล้วก็พอขึ้นห้องไปปุ๊บเป็ดก็ จะอยู่บนที่นอนจะไม่ค่อยได้ลุกเดินไปไหนแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ดูหนังฟังเพลงอะไรตามปกติทั่วไปของ ผู้ต้องขังผู้ต้องขังนะครับ อ่าตอนที่เป็ดย้ายไปอยู่ใหม่เนี่ย เป็ดมีชื่อได้เพราะว่าเป็ดมีเรื่องกับเจ้าถิ่นอ่าเจ้าถิ่นเป็ดย้ายไปได้ไม่นานนะแล้วก็ไปมีเรื่องกับ แอล สิบสองราศีของคนจังหวัดอำนาจเจริญเขาเรียก แอล ไลน์คนในยุคนั้นพศนั้นนะไม่มีใครไม่รู้จัก แอล ไลน์ แอล ไลน์ นี่ครับในเรือนจำจังหวัดอำนาจเจริญ สักตั้งแต่หัวจดเท้าแล้วก็ เข้าเข้าออกออกเป็นว่าเล่นเป็นซามูไรเบอร์หนึ่งของ อำนาจเจริญเลยก็ว่าได้ไม่มีใครปฏิเสธไม่ได้เลยว่า แอล เนี่ยครับจริง แต่ว่า เป็ดเนี่ยย้ายจาก อุบลราชธานีมาปุ๊บก็มา มีปัญหากับ แอล แต่ผมไม่มั่นใจว่ามีปัญหาเรื่องอะไรนะเพราะว่าผมเห็น คุยกันเนี่ยน่าจะมีเหมือนจะมีเรื่องกันแล้วแล้วก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก แอลพาพวกน้องๆมาประมาณร่วมยี่สิบกว่าคน ส่วนเป็ดขามใหญ่เนี่ยก็จะ มีน้องๆอ่ะยืนรออยู่ประมาณสิบกว่าคน สิบกว่าคนเหมือนกันคุยกันคือ เดินมาคุยกันนั่นแหละ แต่ด้วยความที่ต่างคนต่างไม่ยอมกันอ่ะพอคุยกันมันไม่ลงตัวพอมันไม่ลงตัวปุ๊บก็กระโดดสาดกันเลยแต่ตรงนั้นนะเวลานั้นวินาทีนั้นไม่มีอาวุธ ไม่มีอาวุธผมก็อยู่วินาทีนั้นไม่มีอาวุธเรื่องมันเกิดขึ้นเร็วมาก ใส่กันก็ถือว่าถือว่าเป็นงานใหญ่นะใส่กันเพราะว่า แอลมาประมาณเกือบยี่สิบแล้วก็วิ่งตามมาที่หลังอีกส่วนพวกเป็ดอุบลมีประมาณสิบกว่าแล้ววิ่งตามมาที่หลังอีกก็น้องๆเป็ดก็เยอะเพราะว่าเป็ดย้ายจากอุบลมาประมาณเกือบสองร้อย ก็ใส่กันนัวเนียจนมีนกหวีดเจ้าที่เป่านกหวีดแล้วก็มีประกาศ จากเจ้าหน้าที่มาให้แยกย้ายแล้วก็ คือว่าเจ้าหน้าที่ระงับเหตุแล้วมาระงับเหตุก็ได้เอาต้นเรื่องไปต้นเรื่องก็จะเป็นแอลเป็นเป็ดเป็นน้องๆอีกมือขวาอีกประมาณฝั่งละสองสามคน ไปตีตวนแล้วก็ขึ้นซอย ขึ้นซอย ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเป็ดก็มีชื่อแล้วพอเป็ดลงจากซอยขังมาสามเดือนลงมาปุ๊บก็มีชื่อแล้วเพราะว่าเป็ดเนี่ยเป็นคนที่ ใจถึงคนหนึ่งที่สามารถที่จะ บวกกับ L ได้เพราะ L นี่ไม่ธรรมดาแล้วเป็นเบอร์หนึ่งเหมือนกันที่อำนาจเจริญ แล้วก็ชื่อก็ตีแผ่ออกไปทีนี้เป็ดลงมาก็ไม่ดื้อนะเพราะเป็ดเป็นคนไม่ค่อยดื้อเป็นคนที่ใช้ชีวิต สันโดษไม่ค่อยวุ่นวายกับใครแล้วก็ ผันตัวเองมาเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานแบบสีเทาๆเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานสีเทาหมายถึงว่า ในเบื้องหลังของเป็ดเนี่ย น้องๆเป็ดเนี่ยเป็นคนทำ อะไรแทนเป็ดทุกอย่างเป็นมือเป็นตีนแทนเป็ดหมดไม่ว่าจะเป็นการ เป็นพ่อค้าเป็นพ่อค้าขายของขายขนมขายข้าวขายแกง นะครับแล้วก็ ขายทุกอย่างปล่อยเงินกู้สีสีเทาไปกาแฟกู้ออกนมกู้สมัยก่อนเนี่ย กู้ในในเรือนจำเนี่ยไม่มีเงินสดนะก็จะเป็นกาแฟกู้กาแฟดอกแล้วก็เป็นนมเป็นนมดอก แล้วก็มีขายหมึกมั่งมีขายยาเส้นมั่งยาเส้นเข้า บ้านเป็ดก็จะต้องมีเอี่ยวด้วย มียอดเอาไปทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อต่อยอดกันเข้ามาด้วยนำเข้ามาเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะในยาเส้นในเรือนจำตอนนั้นยาเส้นเนี่ย ถือว่าเป็นของหายากและทำได้เป็นเงินราคาดีแล้วก็เป็ดจะดูแลน้องนุ่งประมาณรวม เป็นร้อยนะเป็นร้อยนะเป็ดนี่เป็นพ่อบ้านเป็นพ่อบ้านในยุคนั้นไม่มีใครปฏิเสธได้ในอำนาจเจริญว่าเป็ดไม่ใช่พ่อบ้านเพราะว่าผมอยู่ในสายตาผมตลอดและเป็ดกับผมเนี่ยค่อนข้างสนิทและก็รู้จักกัน เคยเป็ดเคยเดินมาคุยกับผมอยู่ครั้งหนึ่งเพราะว่ามีคนที่รู้จักผมนะไปติดเงินเป็ดเขาเรื่องเกี่ยวกับเงินดอกอะไรพวกนี้แหละ แล้วก็เป็นคนใกล้ตัวผมนี่แหละแต่เป็ดเขาก็เดินมาคุยกับผมก่อนว่าพี่ อย่างนี้ไม่ได้เลยเว้ยเพราะว่ามันอย่างเงี้ยมัน มันเป็นอย่างเงี้ยมันเสียระบบไหมพี่มันอย่างนี้อย่างนี้ผมก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมคุยให้เพราะว่า มันพวกกันทั้งนั้นอย่าเพิ่งมีปัญหาอะไรกันเลยเพราะว่าขอเรื่องมันคุยกันได้ ใช่ไหมเป็ดก็ให้เกียรติผมแหละแล้วก็เดินมาคุยกับผมผมก็เดินไปคุยกับคนที่รู้จักผม บอกว่าเฮ้ยนี่เขาต้องมาหากินมันต้องอย่างนี้อย่างนี้นะเราก็หาทางออกให้โดย แบ่งจ่ายหรือว่าอะไรประมาณนี้ แล้วเป็ดก็สนิทกับผมนะแล้วเป็ดเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ผู้ช่วยเจ้าที่อยู่อ่า ฝ่ายการศึกษาอยู่ฝ่ายการศึกษา แล้วก็อยู่กันมาหลายปีเป็ดก็จะ เป็นเบื้องหลังตลอด เป็นตัวจริงตลอดของจังหวัดอุบลราชธานี นะครับผมนิสัยดีพอ ใกล้พ้นโทษเนี่ยพอเรารู้ข่าวว่าจะมีพระราชทานอภัยโทษแล้วเป็ดก็ใกล้พ้นโทษแล้วเป็ดก็จะเดินมาคุยกับผมตลอด ว่าพี่ถ้ามีอภัยลูกนี้มาเราเรากลับกันนะเว้ยเรากลับกันนะเว้ยพี่ เออเราแม่งเราแม่งพอแล้วไม่ไหวแต่พอผมน่าจะมีอายัดอยู่เกี่ยวกับคดีชีวิตอีกคดีหนึ่งเป็ดบอกผมอย่างนี้นะ แล้วก็แต่ว่าน่าจะเคลียร์กันได้เพราะว่าคดีมันมันนานเนิ่นนานแล้วอะไรเงี้ย พวกผมก็จะชวนเป็ดออกกำลังกายเป็ดก็จะ วิ่ง กระโดดเชือก แล้วก็อาจจะมีเล่นฟิตเนสบ้างนิดๆหน่อยคือเล่นแต่ผมมันสายเล่นกีฬาอยู่แล้ว เป็ดก็จะวิ่งทุกวันใส่เสื้อตะกั่วแล้วก็วิ่งแล้วก็กระโดดเชือกวอร์มร่างกายทุกคนดีใจมากเพราะว่าใกล้ปล่อยกันแล้ว แล้ววันที่ประกาศพระราชทานอภัยโทษนั้นก็ ผมกับเป็ดก็ได้มีโอกาสได้ไปนอนด้วยกันในห้อง เพราะว่าเขาจะเอาแยกห้องที่พวกที่ได้แล้วรออบรม รออบรม ก็เข้าไปนอนด้วยกันก็นอนใกล้กันก็มีโอกาสได้พูดคุยกันตลอดมีโอกาสได้พูดคุยกันตลอดจนกระทั่งวันที่ วันที่ ปล่อยพระราชทานอภัยโทษชุดแรก ไปอบรมไปอบรมโคกหนองนาก่อนก็ผมก็จะเป็นคนไปอบรมกับเป็ด แล้วก็ แต่ว่าผมจะไม่ค่อยได้เข้าอบรมหรอกเพราะว่า ผมก็จะแวบไปแวบมาเพราะเป็ดเป็นคนเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ก็คอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องงานเป็ดนี่ถือว่าขาใหญ่มากนะถือว่าขาใหญ่มากนะเป็นคนอุบลที่เป็นผู้หรือเป็นผู้ช่วยงาน เจ้าพนักงานที่อำนาจเจริญนะเดินได้ทุกที่ไปได้ทุกมุมที่เด็กอำนาจไปไม่ได้เป็ดไปได้หมดนะขังหยงขังหญิงเป็ดนี่ถือว่า ซีดีมากถ้าเป็นภาษาในเรือนจำว่าซีดีมาก แล้วจนมาถึง วัน ปล่อยพระราชทานอภัยโทษเป็ดก็โดนอายัดตัว คดีเกี่ยวกับชีวิตอีกคดีหนึ่ง แล้วก็ผมรู้ข่าวแล้วว่ามีตำรวจว่ามีตำรวจมารอรับ แล้วก็หลังจากไม่นาน เป็ดก็ได้ออกมา คือว่าคดีเนี้ยไม่โดนต่อน่าจะมีการ คุยกันเพราะว่าเรื่องมันเป็นคดีนานแล้วหรือว่า อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่ได้ถามเป็ดแล้วเป็ดก็โทรคุยกับผมนะ แล้วก็เป็ดก็โทรโทรคุยกับผมตลอดก่อนที่เป็ดจะ มีเรื่องนัดดวลอะไรกันเนี่ยพอพักหลังมาเนี่ยพอพอผมเริ่มทำงานเป็ดเริ่มทำงานก็ นานๆโทรหาทีแต่ก็ยังโทรหากันตลอด โทรหากันตลอดแล้วพอพอพอผมมาได้ยินข่าวอีกทีก็คือว่าเป็ดอ่าเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วย แล้วก็ มัน เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วสำหรับสายนักเลงนะหัวใจใหญ่กว่าตับมันไม่มีใครยอมใครแต่ มันเป็นอุทาหรณ์เป็นอุทาหรณ์บอกให้น้องๆทุกๆคนเตือนทุกๆคนว่า ไม่มีใครกลัวใครหรอกยุคนี้ไม่มีใครกลัวใครหรอก ต่างคนต่างมีหมดอาวุธมันหาง่าย แล้วก็การที่เราจะทำอะไรลงไปมันก็ทำได้ แต่ผลที่มันตามมาถ้าเรา ถ้าเราพลาดเราก็เสียชีวิต เป็นตำนานไป แต่ถ้าเราถ้าเราไม่พลาด เราก็ไปเป็นตำนานในเรือนจำเหมือนกัน ยี่สิบห้าปี สามสิบปีสามสิบสามปีหรือสามสิบสามปีสี่หรือตลอด เหลือครึ่งรับหรือเหลือครึ่งหนึ่งสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยถามว่าไหวไหม ก็อยากเป็นอุทาหรณ์เตือนน้องๆด้วย ผมก็ทำคลิปมาเล่าให้น้องๆฟังสำหรับคนที่อยากรู้จักโชควัฒน์พันกว้างอ่าหรือเป็ดขามใหญ่นะครับก็ ฟังแล้วก็เก็บแง่คิดดีๆแล้วก็มุมมองดีๆมุมมองที่มันไม่ดีก็อย่าไปไปไปสนใจถ้าผมเล่าพลาดเล่าผิดประการใดผิดถูกอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมวันนี้และฝากติดตามผลงานผมด้วย นะอาทิตย์หน้าผมจะมีของหลังพระนครนะครับรายการหลังพระนครแล้วก็ อ่าทาง แอปแดงผมนะได้กลับเข้ามาทำใหม่รอบหนึ่งของรายการแหกหักสักดาวดำหลังจากที่กิฟเนี่ยบินไปก็ตอนนี้กลับมาแล้วเป็น ช่องแดงแอปแดงนะฝากเข้าไปติดตามด้วยดังแหกหักสักดาวดำนะครับผมมี อี พี ของผมสอง อี พี นะที่แบบ เป็นประเด็นที่คนอยากจะรู้ก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยส่วนของอาทิตย์หน้าเนี่ยเป็นของอ่าหลังพระนครนะครับที่ผมไปถ่ายมาแล้วแล้วก็ มี อี พี เคลียร์ใจของอ่าการละครั้งหนึ่งบายโค้กซีโร่นะครับพิมพ์เข้าไปนะครับของ โยลายนักกล้ามหรือว่าโยลายกรุงเทพนี่ก็จะขึ้นเลยฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วก็ฝากผลงานดีๆนะครับแล้วผมจะมีผลงานดีๆมานำเสนอ วันนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ